สวัสดีนะคะ ทักทายกันนะคะ ยามใกล้เที่ยงเนาะ ทักทายยามใกล้เที่ยงนะคะ วันนี้จะทำอะไรกินดีเนาะ นะคะ วันนี้น้องเจี๊ยบจะพามาเอา พามาเอามะเขือเปราะนะคะ ไป ไปตำมะกอกันนะคะ ทุกคน อันนี้ขนุนกำลังขึ้นจากกำลังออกนะคะ กำลังออกลูกเนาะกำลังออกลูกเยอะเลยนะคะ ต้นที่เอาลงมาอีกต้นหนึ่งเนาะมีหลายต้นอยู่นะคะ ทุกคน ต้นที่เอาลงมานะกำลังออกลูกเป็นสิบกว่าลูกนะคะ เดี๋ยวให้เขาโตก่อนเนาะเดี๋ยวน้องเจี๊ยบจะไปถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ เป็นหลายลูกอยู่เนาะถึงนู่นเลยนะคะ เขาออกหลายลูกมากต้นนั้นนะคะ น้องเจี๊ยบก็มีขนุนอยู่สี่ต้นนะคะสามสี่ต้นนะอีกสองต้นนี้ยังไม่เป็นเนาะ ไอ้ต้นนั้นเคยเป็นก่อนเพื่อนนะคะต้นนั้นนะ ต้นนั้นเคยเป็นก่อนเพื่อนนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ออกลูก มาเลยจ้าน้องเจี๊ยบจะพามาเก็บมะเขือเปราะนะคะอ้าวมีนกด้วยนะคะในสวนนะคะ ตอนนี้แดดกำลังจัดจ้านเนาะ ตอนใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ ว้าววันนี้จะพามาเก็บมะเขือเปราะมีมะเขือหนามด้วยนะคะ นี่ <laughs> อันนี้มะเขือหนามนะคะทุกคน กินกับป่นกับแจ่วอร่อยนะคะทุกคน เออ อ้าวอันนี้ก็จะตุยแล้วล่ะลูก มาทักทายนะคะทักทายกันนะคะทุกคนเนาะ อ้าวว่าไงลูก กระรอกไปไหนอะ ตอนเช้าๆเนาะหมอกลงหนานะคะ แต่ดีมีพวกพวกนี้นะคะเขา เป็นเหมือนอะไรอะเป็นเหมือนราก เป็นเหมือนรากนะคะเขาเลย ฟอกอากาศให้เราได้ดีนะคะน้องเจี๊ยบจะมาในสวนตอนเช้าๆตรงนี้นะคะตรงรังกระรอกนะคะทุกคน ทุกคนเห็นรังกระรอกใช่ไหมนะดำๆนั่นแหละค่ะก้อนใหญ่ๆปะถึงต้นมะเขือยัง <laughs> เออนะคะจะมีมะเขือให้น้องเจี๊ยบเก็บไหมเนาะ เออมีอยู่ลูกเดียวนะคะทุกคนลูกบักใหญ่เลยนะคะ อ่ะเอาไปใส่ตำส้มค่ะลูกเดียว นี่นะคะ โอ้เก็บไม่ได้ อย่าปากเด้อผู้เจ้าคนบ่เห็นพี่น้อง นี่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 อีกลูกนึง พอดีเลยนะคะสองลูกพอดีใส่กับตำมะกอเนาะ นี่นะคะได้แล้ว นะคะถ้าเราปลูกเองกินเองไม่มีสารพิษนะคะอันนี้ใช้ปุ๋ยคอกล้วนๆเนาะ ปุ๋ยคอกนะคะไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะน้องเจี๊ยบ ไม่ค่อยได้ใช้สารเคมีนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเอาไปตำมะกอกันค่ะทุกคนมีมะเขือม่วงด้วยนะคะ สวนก็กว้างพอสมควรเนาะเดินวิ่งได้นะคะ แต่ตอนนี้น้องเจี๊ยบ มาดูตอนนี้ก็ดินเขาก็ยังชุ่มอยู่เนาะ ที่รดไปเมื่อเช้านะคะ ไปไปทำ ไปทำมา ตำมะกอกันค่ะทุกคนไป เข้าบ้านเลยนะคะเดี๋ยวค่อยมาชมกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะตำมะกอให้กินกันนะคะคลิปนี้ก็บายบายก่อนจ้าไปตำ มะกอปิ้งหมูกันนะคะทุกคน